สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันอยู่อีกแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยหล่อใช่ไหมล่ะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นที่ฮอตและฮิตมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ฟอร์ด Ranger รุ่น XLT สี่ประตูของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ซึ่งสามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทเลยนะคะ รวมถึง บี ยี่สิบ ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ คันนี้นะคะ แปลงหน้าข้างหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เสริมในเรื่องของ sport bar ด้านหลังนะคะ แล้วก็สกู๊ปทรงแรดนะคะ ซึ่งหล่อมากๆเลยนะคะ วันนี้ยุ้ยก็จะมารีวิวชุดแต่งแล้วก็ลอง test ใส่ออปชั่นคันนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็ดมากเลยค่ะสำหรับคันนี้เราเริ่มกันเลยนะคะ ด้านบนของฝากระโปรงรถนะคะยุติดสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นตัวแรกแบบนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำนะคะ แล้วก็ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็ทำตัวแรกให้เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ด้านหน้ายุ้ยบอกแล้วว่าหล่อมากๆนะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ความโดดเด่นของเขานะคะอยู่ที่กระจังหน้านะคะ ซึ่งเป็นกระจังหน้าชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ มาพร้อมด้วยตัวอักษรฟอร์ดนะคะ อันนี้เป็นสีดำตัดแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีของตัวอักษรได้นะคะ กระจังหน้าเรายังเสริมในเรื่องของไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้ให้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็น ชุดกันชนหน้าของเซต เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ทั้งเซตเลยนะคะ ไฟตัว C นะคะ ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะล้ำสมัยแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ ด้านไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงกลมแบบด้านล่างแบบนี้นะคะ ส่วนไฟหน้านะคะยุ้ยก็เสริม ให้ตัวโคมไฟอ่าเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้นะคะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะจะมีซุ้มล้อขนาดหกนิ้วสีดำด้านนะคะอันนี้ไม่มีหมุดละนะคะแต่ว่าจะเป็นลวดลายของชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นแม็กยางขอบสิบแปดนะคะแม็กก็จะเป็นลายมาเวลนะคะมีคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนยางก็จะเป็นยางของแฮนคุกนะคะซีรีส์อยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงแก้มข้างนะคะจะเป็นจากเดิมเป็นโครเมียมนะคะก็ครอบทับด้วยสีดำด้านนะคะแล้วก็ด้านข้างจะบ่งบอกว่าเป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ ด้านบนนะคะยุ้ยเสริมในเรื่องของราวหลังคานะคะราวหลังคาเป็นแบบ Wildtrak นะคะซึ่งมีตัวสีบรอนซ์เงินอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็สติกเกอร์นะคะอันนี้ลายสายโคนนะคะสติกเกอร์เรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่าห้าสิบลายเลยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านนะคะแล้วก็ sport bar ทรง Wildtrak นะคะหล่อดูดีมากๆนะคะแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงกลางนะคะ ไฟท้ายนะคะบอกแล้วว่าหล่อมากเลยไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะเสริมในเรื่องของสติกเกอร์ฝาท้ายนะคะแล้วก็เบ้าท้ายแล้วก็ดาบท้ายสีดำด้านนะคะเรามาดูภายในรถ XLT ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตามนี้มาเลยค่ะ กระบะสี่ประตูของเรานะคะบอกแล้วว่ากว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ ในรุ่น XLT นะคะของเรานะคะ ภายใน เป็นเบาะหนังนะคะจากโรงงานอยู่แล้วนะคะเบาะหนังสีดำได้ตะเข็บสีเทานะคะแล้วก็หน้าจอ เป็นหน้าจอแปดในอ่าแปดนิ้วนะคะอันนี้จากโรงงานอยู่แล้วนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแปดนิ้วนะคะแล้วก็สามารถซิงค์ได้นะคะเล่นอ่า Android อ่า Auto Apple CarPlay ได้นะคะแล้วก็มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะคะครบเลยนะคะแล้วก็ดูหนังได้นะคะสำหรับตัวหน้าจอของเรานะคะตัวนี้เป็นซิงค์อ่าซิงค์ใหม่นะคะแล้วก็อ่าถ้าเราอยากจะดูหนังเนี่ยเราต้องใช้ตัว ยู เอส บี เสียบนะคะแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะซึ่งเบามากๆเลยนะคะส่วน ฝากระโปรงรถนะคะ ยุ้ยจะย้ำเสมอเลยนะคะในเกือบทุกๆคลิปเลยว่าฝากระโปรงรถของ Ford Ranger ของเรานะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ จะเป็นฝากระโปรงแบบโช้คอัพแบบนี้นะคะ จากโรงงานเลยค่ะ เครื่องยนต์ก็ การจัดวางเครื่องยนต์ก็จัดวางได้สูงนะคะ ซึ่งทำให้ Ford Ranger ของเราสามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนได้เลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้นะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ เรามีทีมงานพร้อมให้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของยุ้ยนะคะ ส่วนตอนนี้พร้อมแล้วไป test drive กันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถ Ford Ranger XLT Gear Auto นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้พอรถเราสตาร์ทแล้วนะครับ พวงมาลัยจะเริ่มเบาทันทีนะครับ ระบบไฟฟ้าทำงานก็จะเริ่มเบาทันที นะครับ แบบนี้ ระบบที่มีใส่เข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามาก็จะมีระบบการลื่นไถลนะครับ ที่เห็นอยู่ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ถ้าเราปิดปุ๊บมันจะไปโชว์ที่หน้าจอว่า off ตรงนั้นนะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือปิดแล้วนะครับ จะปิดเฉพาะในกรณีที่รถตกหล่มเท่านั้นนะครับ ถ้ารถวิ่งปกติใช้งานปกติชีวิตประจำวันไม่ต้องปิดนะครับ เปิดให้มันช่วยเหลือเรานะครับ ทำให้ชีวิตเราปลอดภัยมากขึ้น ในกรณีที่รถเราเกิดไปเหยียบน้ำแฉลบนะครับ ตัวนี้จะทำงานภายในเสี้ยววินาทีเลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบลอมป้องกันการพลิกคว่ำของตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีระบบการช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ พวงมาลัยฟอร์ดเบานะครับ ขับง่ายนะครับ เวลา รถบรรทุกหนักนะครับ รถบรรทุกหนักพวงมาลัยก็ยังจะเบาอยู่นะครับ แต่เวลาพอเวลารถเราขับด้วยความเร็วนะครับ พอความเร็วมีความเร็วมากขึ้นนะครับ รถมีความเร็วมากขึ้น พวงมาลัยจะหนักหน่วงให้เองนะครับทำให้เราขับรถที่ความเร็วสูงกรณีเร่งรีบเนี่ย รถจะไม่มีความน่ากลัวไม่มีการล่อนโคลงเคลงอะไรเลยนะครับ สามารถควบคุมด้วยมือเดียว ง่ายๆเลยนะครับ ตอนเลี้ยว นะครับ แบบนี้ อันนี้เรากำลังจะขับไปในบริเวณโชว์รูมนะครับของเรา นะครับ ในศูนย์บริการของเราทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยเบานะครับ เวลาเราบรรทุกหนักนะครับ หนักเป็นตันนะครับ พวงมาลัยก็ยังจะเบาอยู่นะครับ เวลาเราออกจากบ้านออกจากซองจอดจากยูเทิร์นอะไรต่างๆ จะใช้มือเดียวควงได้สบายๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะบรรทุกหนักเป็นตันนะครับ แต่มันจะหนักหน่วงขึ้นให้เองนะครับ ช่วงล่างของ Ford นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยออกจากโรงงานสามารถบรรทุกได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแหนบไปเปลี่ยนโช้คอัพอะไรใดๆเลยนะครับ ของเดิมจากโรงงานที่เราทำได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลสบายๆนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ หน้าจอจะมีรูปกราฟิกเป็นรูปรถนะครับ โชว์ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราถอยหลังไปถ้าเซ็นเซอร์ตัวไหนเข้าใกล้วัตถุ อ่า ฝั่งนั้นก็จะโชว์แสดงแถบสีขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีส้มสีแดงนะครับ แบบนั้นนะครับ เราก็จะได้ระวังถูกว่าตอนนี้เซ็นเซอร์ตัวไหนกำลังทำงานตัวไหนเข้าใกล้มากที่สุดนะครับ เราจะได้ระวังฝั่งถูกนะครับ เนี่ยครับ เห็นว่าผมขับมาทั้งขึ้นทั้งลงเนินลงกลับมากลับรถอะไรเนี่ยครับ เราจะใช้มือแค่มือเดียวในการขับเท่านั้นเองนะครับ คือพวงมาลัยเบามากจริงๆนะครับ ขับรถง่ายๆนะครับ เรากำลังจะวนกลับไปที่เดิมนะครับ ที่ที่เราเคลื่อนตัวออกมานะครับ รถยนต์คันนี้มีระบบที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ เอาไว้ช่วยเหลือนะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ ไฟหน้าออโต้นะครับ แสงน้อยติดเอง แสงสว่างมากดับเอง อย่างตอนนี้เราอยู่ในอาคารนะครับ ไฟหน้าออโต้ทำงาน แต่เวลาเราปุ๊บเราขับออกไปด้านนอกนะครับ พอเวลาเจอแสงแดดนะครับ ไฟหน้าจะดับให้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะปลอดภัยนะครับ ถ้าเราใช้โหมดนี้ เวลาเราขับรถช่วงเย็นๆโพเพนะครับ ไฟจะติดให้เองเลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมเปิดลืมปิดนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราใช้โหมดออโต้นะครับ เราจอดรถ เราดับเครื่อง ดึงกุญแจออกได้เลย ไม่ต้องบิดไฟนะครับ เดี๋ยวรถมันจะดับให้เองนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตการจบการรีวิวในระยะสั้นๆ ในโรงงาน ในโชว์รูมนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ